เอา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 
เอามือออกมาลูกจะได้คุยสะดวก
ถ่ายคนขี้โม้เหรอ
อืมถ่ายคนขี้โม้
ถ่ายคนโม้เหรอ
ถ่ายไม่ทันเลยตอนพูดเยอะ
โอ้ เออ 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 ตังเออ เออ เออโอ้โห เออ อ่ะ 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 เออ ขมับขมับขมับ ขมับขมับขมับ ขมับ ขมับเลย หายใจขมับขมับขมับเลย หรือ หายใจขมับขมับเลย ยื้อ โอ้ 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 เอ๊ะ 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 กุยคุยไปคุยไป คุยไป เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละมีอาการ มีอาการด้วย เออ มีอาการด้วย อาการ อากือ อากือ อะไร โอ้ คือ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 ได้ทำมา ยายทำไม่เป็น หนูทำมา คือคือ คือคือ คือ
อะไรเขาอยู่
ยื เออทำมาทำคือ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  อ่ะทำมา ทำมา โอ้โอ้ ก็คือ เอาคือ ยายทำไม่เป็นนะหนูทำได้อ่ะ โอ้
โอ้ย
โอ้
หมอฉีดยาผิดปะเนี่ยฉีดยาอะไรให้เนี่ย
โอ้
เออ
ยื
ฉีดยาผิดแน่เลย
เท้ามันปวดมันอะ ท้องจะมันบานยังไงก็ไม่อยู่
เออพลังล้นเหลือ
มันก็ฉีดแล้วก็ยี่มันยาจะได้วิ่ง งั้นเดี๋ยวมันแข็งเป็นไตตรงหัวเข็มอะ
เอาโม้ต่อโม้ต่อแม่ฟังอยู่แม่ฟังอยู่
อาเจอเจอจือ
หนูเล่าอะไรให้ยายฟังแล้ว
อาจือจือ
หนูเล่าอะไร
อาจือจือ
อือหือมันมันมากแล้วลูกออกรถออกชาติขนาดเนี้ย
อ่า
มันใช่ไหม อือหือ
อู้เออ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  เออ จับกันไว้จับกันไว้จับกันไว้